มาครับวันนี้ผมก็อยู่กับสามรุ่นเหมือนเดิมครับผมครับสามรุ่นเนี้ยแนะนำเลยครับเนี่ยในห้องแบบนี้ถือว่าเขาตอบโจทย์มากครับผมสำหรับสามรุ่นเนี้ยลำโพงบลูทูธที่ผมออกแบบมาทำไมถึงมีหลายรุ่นหลายแบบมันก็เหมือนกับกลางแจ้งนะครับเหมือนกันครับใช้งานคนละแบบครับอย่างใบเล็กเนี่ย ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับการใช้งานของเขาเนี่ยก็อยู่สำหรับในออฟฟิศเล็กๆฟังคนเดียวฟังในห้องนอนตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากครับผมครับเพราะว่าเหมาะสำหรับในห้องมากครับผมครับราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้างครับผมครับก็จะได้ทั้งสายนี้ไปด้วยก็ตู้ไปด้วยครับผมครับในตู้ก็จะมีดอกสองนิ้วสองดอกครับผมครับพร้อมด้วยเบรกกระแทกหลังอีกหนึ่งอันนะครับผมครับในบอร์ดของเขาก็ผมครับมี volume แล้วก็มีปรับกลางแหลมปรับเบสได้ด้วยสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็จะติดเบสนิดๆนะครับผมครับฟังแบบโทนรวมก็คือใบนี้นั่นเองครับผมครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับตัวนี้ครับ
ขึ้นคอร์ดซีร้องว่าเจ็บเจียนตาย น้ำตาที่กระจายหยาดลงแก้วบลัดดี
ทีนี้ตัวนี้ยังไม่พอครับใครต้องการใหญ่กันอีกผมก็แนะนำฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านตัวนี้จะเป็นระบบ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ ก็คือเบสกับกลางรวมกันเลยครับผมเอาง่ายเบสกลางแหลมเนี่ยรวมกันเลยครับผมไปเลยครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับในตู้ก็มี หกจุดห้า นิ้วสองดอกแล้วก็แหลมอีกสองดอกนั่นเองครับผมครับเพจของเขาครับก็ volume ครับปรับเบสปรับกลางปรับแหลมอยู่กับตัวเดียวกันทั้งหมดครับแล้วก็หน้าตู้ก็มีทางด้านเช็คแบตด้วยครับผมครับแล้วก็สวิตช์เปิดชาร์จแบตเห็นไหมครับนี่สำหรับใบละ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านตัวนี้ก็เหมาะสำหรับห้องใหญ่ขึ้นใครที่มีคาเฟ่คนอยู่เยอะเนี่ยตัวนี้ก็จะเอาอยู่ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับเปิดแบบชิวๆนะครับชิวๆฟังสบายนั่งกินเหล้าชิวล้างกาแฟเนี่ยแนะนำเลยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์หนึ่งอย่างครับผมครับ
ชีวิตประจำวันต้องอาศัยบรันดีก็เกือนลอยล้าวบาดแผลที่มีเพราะถูกสตรียำยีหัวใจ ต่อให้เป็นพิษสุราเลือรัง
แล้วก็ตัวเนี้ย หกพันเก้าร้อย บาทก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ขายดีเหมือนกันสำหรับตัวเนี้ยตัวนี้ก็ จะมีเบสเพิ่มมาเยอะมากพอสมควรสำหรับตัวเนี้ยตัวนี้ก็ถือว่าพัฒนามาจากตัว ห้าพันเก้าร้อย ตั้งแต่ยุคแรกที่ผมทำตู้ใบนั้นครับก็พัฒนามาเป็นตัวนี้เป็นตัว หกพันเก้าร้อย ครับสำหรับตัวเนี้ยในตัวนี้ก็มี หกจุดห้า หนึ่งดอกกลางสองดอกแหลมอีกสองดอกสำหรับตัวเนี้ย ตัวนี้เป็น port ลมออกหน้าครับผมเห็นไหมสังเกตตู้บลูทูธที่ผมทำจะเป็น port ลมออกหน้าเกือบทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่าผมต้องการให้เขาใช้งานได้ทุกแบบทุกแนวอยู่ข้างในห้องก็ได้นอกห้องก็ได้ครับผมครับสังเกตดูในยุคนี้ตู้ port หน้าถือว่าเยอะมากครับผมแล้วก็ตัวนี้ออกแบบสไตล์ดุดันครับสีดำครับเพจก็ยังสีดำเลยไหมครับนี่แต่ผมออกแบบสไตล์ดุดันในการใช้งานครับผมครับ
บุรุษนักรักต้องเสียเชิงชายยอดนาลี ใจดวงนี้ ถูกเธอขาดตัดตอน
เป็นไงครับผมครับสามรุ่นมันก็ใช้งานคนละแบบเพราะว่าในการออกแบบตู้บลูทูธเนี่ยต้องให้ใช้งานคนในทุกแนวครับอย่างผมและทีมถ่ายเนี่ยสามใบเนี่ยยังชอบคนละอย่างกันเลยครับผมครับบางคนก็ชอบเบสบางคนก็ชอบกลางใส บางคนก็ชอบแบบแรงๆครับชอบคนละแนวกันครับแล้วก็บลูทูธของผมเนี่ย แปดพัน เก้าพัน หมื่น สองหมื่น ยังมีครับผมอยู่ที่บริษัทของเราครับแต่สายย่อมสายชิวผมก็แนะนำสามรุ่นนี้ก็พอครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันตัวนี้ หกพันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับผมครับชอบชุดไหนก็สั่งจองกันเลยครับเดี๋ยวบทก่อนสงกรานต์ไม่ได้ฟังกันครับผมคุณครับผม